สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Wiphavan Mam นะคะ วันนี้แหม่มมีเมนูง่ายๆเลยที่อยากจะมานำเสนอทุกคนด้วยนะคะ ก็คือการทำสุกี้นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มีวัตถุดิบไม่เยอะเลยสำหรับทำสุกี้ เพราะว่าแหม่มลืมซื้อหมูมานะคะ ปกติเราจะชอบทานหมูสไลด์นะคะ หมูสามชั้นแบบมันๆนี่ยิ่งโอเคเลยแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะเพื่อนๆแหม่มก็ต้องใช้เป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูยอค่ะ ซื้อมาถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราก็หั่นหมูยอก่อนแล้วกันอันดับแรก อันนี้คือเราเตรียม เราเตรียมเครื่องนะคะ ที่เราจะใช้ทำสุกี้ หรือว่าหมูกระทะนั่นเอง แต่หมูกระทะคือต้องย่างใช่ไหมคะ อันนี้ก็ขอเป็นสุกี้ก็แล้วกันเนาะแหม่มก็หั่นง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าทานแค่สองคนนะคะ ก็คือแหม่มกับพี่นัทนะคะ อันนี้แหม่มก็ใช้เป็นหมูยอสูตรพริกไทยดำนะคะทุกคน วันนี้ไม่มีหมูเลย เพราะว่าลืมสนิทนะคะว่าที่แช่ไว้หมดไปแล้ว เพราะว่าเราเอามาทำเป็นหมูสะเต๊ะไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมีแค่หมูยอเท่านั้นเอง หมูยอกับ บาโลน่านะคะ เดี๋ยวเราใส่เยอะหน่อยละกัน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าหิวมาก แล้วก็วันนี้มีสองอย่างก็คือมีหมูยอกับบาโลน่า ส่วนผักนี่ก็ไม่ได้ซื้อผักบุ้งมาเหมือนกันนะคะ ซื้อเป็น ซื้อเป็น เอ่อ ผักกาดขาวนะคะ ก็มีแค่ผักกาดขาว แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นบาโลน่านะคะทุกคน แต่บาโลน่านี้จะบอกเพื่อนๆว่ามันมีพริกนะคะ ซึ่งปกติถ้าเราชอบทานนะเราก็ชอบซื้อแบบมีพริก แต่คราวนี้ถ้าเกิดแบบไปอยู่ที่สุกี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าจะเผ็ดเกินไปนะคะ แหม่มก็เลยต้องเอาพริกออกก่อน ต้องเอาพริกออกนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่ควรซื้อแบบมีพริกมาตั้งแต่แรกเนาะ ที่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง <laughs> เราไม่แน่ เราซื้อมาทำไมเนี่ย เราต้องมานั่งแกะพริกออกอะ นี่นะคะ ก็แกะพริกไปออก ออกไปหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ด วันนี้เราก็ถ่ายแบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ทำเมนูแบบทานเอง เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด ไม่ออกจากบ้านได้ ถือว่าดีที่สุด แต่ว่าเราก็ออกเฉพาะที่เราไปทำงานนะคะ ก็คือมีความจำเป็นนะคะ เราต้องไปทำงานก็ออกเฉพาะวันทำงานละกัน ส่วนวันหยุดเนี่ยแบบไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ซื้อของมาไว้ทำกับข้าว อย่างตอนนี้นะ ขนาดอยากทานไข่ทอดอะ ยังไม่มีไข่เลยค่ะ อืม อยากทานไข่เจียวก็ไม่มีไข่เลยนะคะ ไปซื้อโลตัสก็ไม่มีโลตัสเอ็กเพรสนะคะ อ่ะ ตอนนี้ไม่แน่ใจเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว แต่ว่าก็เป็นโลตัสเหมือนเดิม แล้วก็บิ๊กซีก็ไม่มี เซเว่นก็ไม่มี คือไม่มีไข่ขายเลยอะตอนนี้ที่กรุงเทพอะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะขาดแคลนไข่ ไข่ไก่เนาะ อืม อันนี้เราก็แกะพริกออกก่อนนะคะ แกะพริกออกก่อน เนี่ยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็เป็นบาโลน่าเนี่ยนะคะ ที่ทุกคนชอบทานหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าแหม่มก็ชอบทานเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นไอ เอ่อ วันนี้ไม่มี ไม่มีฮอทดอก ปกติก็จะซื้อฮอทดอกมาไว้ แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อ ก็ทานเท่าที่มีไปก่อนแล้วกัน แกะพริกออกก่อน ระหว่างนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะต้อง เอ่อ ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำไว้ก่อน เมื่อกี้จริงๆแหม่มต้มไปแล้วแหละ แต่ว่าคือมัวแต่ไปล้างผัก มันก็เลยเดี๋ยวมันจะเดือด เดือดเร็วเกินไป แล้วก็เดี๋ยวน้ำจะแห้งนะคะ ก็เลยรอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยต้มใหม่ เพราะว่าเราใช้เตาไฟฟ้ามันค่อนข้างเร็วนะคะ เร็วแล้วก็กินไฟเยอะเหมือนกันนะ <laughs> จ่ายค่าไฟก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทำกับข้าว แต่ แต่ว่าทำยังไงได้เนาะ เราก็ไม่ได้เน้นออกจากบ้านเยอะอยู่แล้ว เราก็พยายามทำเองนะคะ จริงๆอ่ะ เตา เตาหมูกระทะก็มีนะคะ เพื่อนๆ ซื้อของออโต้มา คือช่วงนั้นก็ใช้บ่อยนะคะ ที่เป็นแบบเตาย่างอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบให้เลือกเยอะหลากหลาย เตาแบบเตาย่างหมูกระทะ เตาบาร์บีคิว หรืออะไรเงี้ยแบบเยอะเลย แบบสะดวกสบายนะคะ แต่ว่าวิธีที่แบบผมคิดว่ามันแบบง่ายที่สุดเลย แล้วก็เร็วที่สุดคือใส่หม้อต้มเลยละกัน คือไม่ต้องอะไรมาก ใส่หม้อต้มเลยนะคะ ก็คือเอาแบบมาต้มต้มต้มรวมๆกันเนาะ แล้วก็ไปซื้อน้ำจิ้มมา แค่นี้ก็ทานได้แล้ว อันนี้คือการทำสุกี้แบบง่ายๆนะคะ แบบคือแบบหิวอะค่ะ หิวก็แบบทำง่ายๆรวดเร็วเลย แต่ แต่มันอาจจะไม่ได้อรรถรสเท่ากับที่เราแบบใช้เตา เตาย่างหมูกระทะนะคะ อืม อันนั้นก็โอเคกว่า ใครเป็นแบบเราบ้างไหม แบบช่วงแรกก็ใช้อยู่หรอก พอหลังๆอะไม่เอาแล้ว <laughs> เอาเตาเอาแบบหม้อต้มเลยง่ายกว่า นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ แผ่นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มและ วันนี้ไม่มีวัตถุดิบอะไรเยอะเลย มีแค่หมู หมูยอแล้วก็บาโลน่าเท่านั้นเอง หมูสามชั้นของชอบก็ไม่มีนะคะ วันนี้ไม่มีเลย อ่า เรา เราแกะพริกออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าจะเผ็ด แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเรามันจะซื้อมาทำไมอ่ะ จริงๆมันจะมีแบบไม่มีพริกก็มีนะ แต่ไม่ซื้อนะคะ อ่า ไม่ซื้อแบบนั้นเนาะ แต่มาซื้อแบบมีพริกแล้วก็มาแกะออก โอ้ ไม่เข้าใจตัวเอง อ่ะ เสร็จแล้ว มันอาจจะมีหลงเหลือบ้างนะคะ เพื่อนๆก็ไม่เป็นไร อาจจะแบบออกเผ็ดนิดหน่อยเนาะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็ได้ เอ่อ วัตถุดิบที่เราจะทำเป็นสุกี้แล้วนะคะ ก็คืออันนี้เนาะ มีเป็นบาโลน่ากับหมูยอแค่สองอย่างเองนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผักค่ะ ผักวันนี้แบบมีแค่สองอย่างเองอะ มีแค่ผักกาดขาว อ๋อ ไม่ใช่สิ เมื่อกี้มันมีหอมด้วย แต่ว่าหอมรู้สึกเดี๋ยวมันจะมีกลิ่น เพราะว่ามันเหลือจากการที่ว่าทอด ทอดเกี๊ยวไปวันก่อนนะคะ ก็เลยไม่เอามาทำแล้ว ก็ผักมีอย่างเดียวเป็นผักกาดขาวนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นอันนี้นะคะ ใช้วุ้นเส้น นี่เราล้างน้ำ ล้างน้ำ อ่า น้ำดื่มอะค่ะ น้ำสุดท้าย ส่วนวุ้นเส้นเนี่ยคือใช้อันนี้ค่ะ ก็คือซื้อมาจากเซเว่นนะคะ อ่า เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการต้มน้ำก่อนนะคะทุกคน อันนี้เตาของแหม่มเองนะคะ พี่นัทขอทิชชู่นิดนึงค่ะ พี่นัทขอทิชชู่หน่อยค่ะ พอดีมือแหม่มเปียกน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง เอ่อ ต้มน้ำก่อน มือเปียกน้ำเดี๋ยวเราจะกด อันนี้ก็จะเป็นเปิดเตาก่อนนะคะ เพื่อนๆ เปิดเตาก่อน อันนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกคลิปนึงนะคะ พอดีเมื่อกี้รู้สึกว่าเมมเต็มนะคะ ถ่ายได้นิดเดียวเอง เอ่อ หยุดตอนไหนไปก็ไม่รู้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายต่อ <laughs> เมื่อกี้นะคะ เราเปิด เอ่อ เตาไฟฟ้าแล้วนะคะ เราก็ เอ่อ แบบใช้เป็น เป็นตรงนี้นะคะ เป็นต้มน้ำ แต่จริงๆแล้วพอน้ำเดือดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเปลี่ยนก่อน เอาเป็นสุกี้ก็แล้วกัน เป็นต้มสุกี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดือดมากเกินไป แล้วก็สำหรับน้ำซุปนะคะ เพื่อนๆ แหม่มใช้เป็นซุปชาบูสูตรเข้มข้นนะคะ ก็คือใช้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นซุปสีดำ น้ำดำนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ซื้อมาจาก เอ่อ เซเว่นนะคะ ประมาณ สามสิบ กว่าบาท นี่นะคะ ใช้ ใช้น้ำซุปแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เทเข้าไปแล้ว วันนี้คือแบบไม่ได้มีหมูสามชั้น ไม่ได้มีหมูสไลด์อะไรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะใส่เป็นผักก็แล้วกัน แล้วก็ อันดับแรกเดี๋ยวมันจะต้องใส่เป็น อะไรก่อนดี เดี๋ยวมันใส่เป็น เอ่อ หมูยอแล้วกันนะคะ มันใส่เป็นหมูยอก่อนนะคะ เดี๋ยวหยิบอันนี้ก่อน พี่นาคะ ช่วยหยิบอันนี้ให้หน่อยค่ะ ที่จับหมูยอไม่ถนัดค่ะ พอดีถ่ายทำน้ำซุปอยู่ไม่ถนัดนะคะทุกคน อันนั้นจ้ะ ที่หยิบหมูอะ นั่นแหละไม่ใช่ อ่า ตรงนั้นแหละถูกแล้ว มัน มันซ้อนกันอยู่ ระวังช้อนร่วง น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาหมูยอ เอาหมูยอใส่ก่อนเลยแล้วกัน อันดับแรกนะคะทุกคน พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะว่ามันอยู่หอพักนะคะ ไม่ค่อยมีแบบพื้นที่กว้างเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นห้องครัวเล็กๆของเราเอง อ่ะ ตอนนี้มันใส่บาโลน่าเลยละกันนะคะทุกคน ใส่บาโลน่าไปเลย แล้วก็หมูยอที่มันหั่นเอาไว้อะค่ะเมื่อกี้ คืออาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันถ่ายมือนึง แล้วก็อีกมือนึงก็หยิบหมูยอนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ไม่ ไม่มีวัตถุดิบเยอะ เอาแบบทานง่ายๆเลยนะคะ ทำสุกี้แบบง่ายๆ อุ๊ย นี่ค่ะ ทำสุกี้แบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าหิวแล้วด้วย อ่ะ อันนี้ก็ใส่หมูยอกับบาโลน่าเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอเดือดนิดนึง จริงๆหมูยอกับบาโลน่าก็น่าจะสุกอยู่แล้วนะคะ อืม น่าจะสุกอยู่แล้ว ก็ให้เดือดนิดนึง แล้วเดี๋ยวมาค่อยใส่ผักเข้าไป แล้วไข่ก็ไม่มีนะคะทุกคน ปกติเราต้องใส่ไข่ด้วยเนาะ แต่วันนี้ไข่ก็ไม่มีค่ะ คือขาดแคลนมากเลย อ๋อ รู้สึกหิวอะ รู้สึกหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นต้มน้ำเลยดีกว่า จะได้ไวๆ ต้มน้ำไปเลยนะคะ ให้เดือดไวๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ เอ่อ ผักคนตอนนี้สุกี้ของมันสุกแล้วนะ อุ๊ย เดี๋ยวเบานิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเละมากเกินไป อ่ะ เดี๋ยวมาเอาผักใส่เลยนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ ก็ใส่ผักเข้าไปเลย วันนี้เราทำสุกี้ทานแบบง่ายๆค่ะ ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายนะคะ ก็มีหมูยอ มีบาโลน่านะคะ มีวุ้นเส้น แล้วก็มีผักกาดขาว ใช้น้ำซุปเป็นน้ำซุป เอ่อ ชาบูนะคะ น้ำซุปชาบูสูตรเข้มข้นนะคะ ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนั่นเอง ถูก อ่า ซองละประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะคะ เราก็สามารถทาน เอ่อ สุกี้ได้ที่บ้านเลย ไม่ยุ่งยาก แล้วก็อันนี้เป็นแบบวิธี เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบการต้มแบบง่ายๆนะคะ ง่ายที่สุดละ คือไม่ต้องมัวแต่ไปย่างนะคะ ปกติ อ่า เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่อง เครื่องย่างหมูกระทะ เอ้ย หม้อนะคะ หม้อหมูกระทะมันก็มีนะคะ แต่ว่าใช้ช่วงแรกๆ พอแบบถ้าชั่วโมง เขาเรียกว่าอะไร แบบเร่งด่วนอะ คือไม่ใช้แล้วหิว หิวนี่ก็ต้มแบบนี้ไปเลยนะคะ เราก็ต้มแบบนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าไวดี เนาะ เนี่ยอันนี้ต้มให้รวดเร็วทันใจ แค่นี้พออิ่มละ สองคนนะคะทุกคน ทานแค่สองคนเอง เดี๋ยวเปิดให้เดือดอีกนิดนึงดีกว่า โอ้ รู้สึกว่าจะทำน้ำหกนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเช็ดใหม่ได้ อ่า นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นการทำสุกี้แบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ใช้น้ำนี้ค่ะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ ใช้ซุปชาบูเข้มข้นนะคะ น้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ใช้ซุป ใช้น้ำซุปอันนี้เลยสีดำ ซื้อมาประมาณ สามสิบ กว่าบาท นี่นะคะ แล้วก็เอาใส่หม้อแบบนี้นะคะ ไม่ ไม่ต้องมาย่างหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าไม่ทันใจนะคะ หิวแล้ว เราก็ใช้หม้อง่ายๆ แล้วก็วันนี้ใช้แค่ เอ่อ มีแค่หมูยอนะคะ บาโลน่านะคะ หมูยอบาโลน่า แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ มีอยู่แค่นี้เองนะคะ ก็ทานได้แล้ว อ่ะ ขอ ขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตปิดก่อน เพราะว่าเดือดมากเกินไป น่าจะสุกเกินไปละ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการ ยกไปทานที่ตรงนู้นนะคะ โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตนะ ไปตั้งตรงนี้ก่อน อ่า นี่นะคะ อันนี้เราก็จัดเตรียมเอาไว้แล้ว เป็นโต๊ะที่เราจะทานสุกี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแหม่มขอตั้งตรงนี้ก่อนนิดนึงค่ะ เราใช้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มของพันท้ายนรสิงห์ เป็นน้ำจิ้มที่คุ้นเคยนะคะทุกคนไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากนะคะ จริงๆน้ำจิ้มก็มีหลากหลายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ไม่ซ้ำกัน แต่ว่าแหม่มก็จะซื้อแบบนี้ง่ายสุดแล้ว อ่า คราวนี้เราก็เดี๋ยวเตรียมน้ำจิ้มก่อนเลย เตรียมน้ำจิ้มก่อน อันนี้เทน้ำจิ้มก่อน แหม่มทานกับคุณนัทสองคนนะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มพันท้าย ขวดนึงก็แหม่มไม่ได้ซื้อขวดใหญ่ เพราะว่าคิดว่าถ้าแบบถ้ามันเหลือเนี่ย เราจะแช่ตู้เย็นลำบากนะคะ ขวดใหญ่ก็เลยซื้อแบบขวดเล็กก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย คราวนี้ <laughs> ถ้าเพื่อนๆบอกว่า เอ้ย ทำไมตะเกียบมันเป็นสีเหลืองๆ มันเป็นตะเกียบของหมูสะเต๊ะครั้งที่แล้ว ล้างแล้วมันไม่ออกนะคะทุกคน มันก็เลยเป็นสีเหลือง อันนี้ก็เป็นจานของแหม่มเองนะคะ อันนี้เป็นถ้วยนะคะ เป็นถ้วยของพี่นัท ซึ่งพี่นัทเขาชอบถนัดถ้วยมากกว่า คราวนี้เดี๋ยวแหม่มจะไปยก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บนึงนะคะทุกคน แหม่มจับนี่ก่อน คราวนี้แหม่มจะไปยกไอตัวของหม้อหมูกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวจัดสถานที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พี่แนน ผ้านี้หยิบยากเหลือเกิน โอเค ก่อนอื่นต้องเอาผ้ามาลองหม้อก่อนนะคะ ผ้านี้เพิ่งซักนะคะ มันไปเอามาจากหลังห้องก็เลยช้านิดนึง อุ๊ย เปื้อนไปแล้ว เกือบแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้มาเอาผ้ามาวางหม้อก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราก็ไปยกหม้อที่เราทำเสร็จแล้ว ปึ้ง โอ้โห เพื่อนๆค่ะ อันนี้คือหม้อเขาแถมมานะ เนี่ยมันได้แถมมาจาก การซื้อ เอ่อ เตาไฟฟ้านะคะ มันซื้อเตาไฟฟ้ามาแล้วเขาก็แถมหม้ออันนี้มา เนี่ย เป็นหม้อต้ม นะคะ นี่เลย เราก็ได้สุกี้แบบ ง่ายๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ คือการ อันนี้คือหม้อสุกี้ของเรานะคะ นี่ จริงๆหม้อที่แบบบอกแบบก็มีหม้อหมูกระทะด้วยเหมือนกัน เตาหมูกระทะ แต่ว่าถ้าแบบเวลาที่เร่งด่วนนะจะไม่ได้ใช้เลย ก็คือใช้เป็นหม้อแบบนี้แทนนะ ต้มแบบง่ายๆ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ นี่นะคะ แล้วทานกับน้ำจิ้ม พันท้าย นี่นะคะ น้ำจิ้มพันท้ายนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมูยอนะคะ หมายเหตุตะเกียบ ตะเกียบมันติด เอ่อ หมูสะเต๊ะคราวที่แล้วนะคะ ล้างไม่ออกมันได้เท่านี้เอง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น หมูยอนะคะ แล้วก็บาโรน่าค่ะ ที่แกะพริกออกแล้วนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็ผัก อันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะทุกคน จริงๆเราจะต้องมีเยอะกว่านี้ ปกติเราจะจัดเต็มมากกว่านี้นะ แต่มันไม่ได้ซื้อมาลืมนะคะ นี่นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ นี่ทานแค่สองคนเองนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามช่อง Wiphavan Mam ด้วยนะคะแหม่มก็มีคลิปเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปที่แหม่มอะไปสถานที่ต่างๆนะคะ หรือกลับบ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะถ่ายไว้ เป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะคะ ก็เลยมีคลิป มาให้เพื่อนๆได้รับชมแลกเปลี่ยนกันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดให้กำลังใจ กดติดตามช่อง Wiphavan Mam ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ